วันนี้ดูคอกแม่ปุ๋ยมังนะคะ แม่ปุ๋ยก็ วันนี้อายุ 9 วันนะคะเนาะก็อ้วนท้วนแข็งแรงดีทั้ง 4 ตัวนะคะคุณแม่เขานะคะนะมานั่งดูลูกนะคะเนาะให้มานั่งดูลูกนะคะ นี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ มีคุณแม่แล้วเด็กชาย1ตัวนะคะ อุ้มให้ดูเนาะอันนี้น้องตัวผู้นะคะเนาะ ตัวที่1นะคะ ตัวที่2นะคะพุงป่องดีนะคะ เป็นน้องตัวผู้เหมือนกันนะคะ อันนี้ตัวที่3นะคะ เป็นน้องตัวเมียนะคะ นี่นะคะ ผู้3เมีย1ค่ะ ตัวที่4นะคะ เป็นน้องตัวผู้นะคะ นะคะ ก็เด็กๆแข็งแรงดีนะคะ กินนมแม่เก่งดีทั้ง4ตัวนะคะเนาะคุณแม่เขานอนรอนะคะ เดี๋ยวให้แม่เขาเลี้ยงต่อเนาะ เอาใส่ตะกร้าจะได้เห็นชัดๆนะคะเนาะก็น้องๆแข็งแรงกันดีทั้ง4ตัวนะคะ โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ขอบคุณค่ะ